มันได้เหรอ
หลายชั่วโมงเนี่ย
อ่ะพี่ยังไงเนี่ยฮะ
โหพี่ไม่เอาผมเลยอ่ะ
มันทำแบบนี้มันได้เหรอมันทำได้เหรอแบบเนี้ย
ยืนนานจัด
แต่เปลี่ยนท่าอยู่นะ
หน้าแก่กันหมดเลยวะ
เปลี่ยนท่าอยู่นะ
ถอดถอดรองเท้ากันหน่อยดิ
ตอนแรกหันหน้าไปฝั่งนู้น
ไอ้บุ๊กถอดรองเท้าหน่อย
อืมมีคนดันป่ะนะ
อืมคนน่าจะนาน
ผมไม่ได้อยู่แก๊งค้าตอนเนี้ย
พี่ยังไงเนี่ยพี่
มึงบอกกู
กระติบข้าวเหนียวก็มารอเนี่ยเมื่อไหร่จะโดนจิ้มวะ
หน้าแก่เหรอ หน้ากูแก่ปะดูดิ
อ่ะ
ไอ้ไม่ได้หน้าแก่เพื่อน
เขาซ้อมนี่เห็นช่องไฟอ๋อเหรอ หรือว่าซ้อมเหรอ
มันไม่หายคนมันเยอะ มันก็แก่
ไอ้ไม่รีบดูข้างหลังไอ้เหี้ยฝังวะ ดู
ใช่เหรอไอ้ไปอยู่ในเมืองแล้ววะไม่อยู่นะกูดูหน่อยดิไอ้เหี้ย โอ้แกหนีผมอีกแล้วโอ้พี่ เออเออแกหนีอีกเนาะ ไหน
กลับมาตรงกลางตรงกลางเราไหวแล้วกลับมาตรงกลางเร็วด่วนเลย
รู้เรื่องรู้เรื่อง รู้เรื่อง รู้เรื่องอ่ะรู้เรื่องอ่ะรู้เรื่องอ่ะรู้เรื่องรู้เรื่อง
ฮัลโหลพี่ จะเอายังไงเนี่ย สรุปยอมยอมแล้วใช่ไหมพี่ ยอมแล้วเนาะ
ใจเย็นนะไม่เอานะ
ยอมยอมแล้วใช่ไหมพี่เนี่ย
ไม่เล่นก็มาขอจบจบแล้วเนี่ย
เออพี่ยังไงเนี่ยผมเข้ามาสองวันแล้วเนี่ย
เออ โอ้ คนยำใจลอยคนคอยจะจะขาดแล้วเนี่ย ตอบกันน้อยโอ้ไม่ตอบกันเลยตอบกันน้อย ตอบกันน้อยได้ไหมล่ะ ตอบกันน้อย เอาไงเนี่ยจะได้ไปทำอย่างอื่นกันเนี่ย
เออมันจะได้ไปต่อเนี่ยพี่เรื่องเรามันยังไงเนี่ยไอ้ติ๋มเรียกไอ้ติ๋มมาเคลียร์หน่อยดิ
เออ
ด่วนเลย
จะไม่เอาจะอะไรก็ว่ากันไป
ไอ้ติ๋มนี่เออยังไงคือยอมแล้วอ่ะ ฮัลโหล พี่
จะได้ไปนงไปนอนกันจะได้ไปหาอะไรทำกันเนาะ
เออ มันยังไงเนี่ยมา ทิ้ง อย่างนี้มันได้เหรอ
ปล่อยให้แสงแดดส่องเราได้ไงเนี่ยฮะ ยู วี เนี่ย
เออ ยู วี
แก๊ง ยู วี เนี่ยโห ถ้าไม่คุยไม่คุยวันนี้คือไม่คุยแล้วนะ
ไม่คุยนี่ผมไปอะนะพี่
เออ
ผมไปยาวเลยนะผมไม่ไม่มาให้พวกพี่เห็นอีกแล้วนะ ยังไงเนี่ย ฮะพี่ยูเอฟ
ไม่คุยแล้วนะ ตอนด่าไม่เห็นคิดอะไรกันเลยอะตอนตัวเองสนุกไม่เห็นเป็นอย่างนี้กันเลยอะฮะตอนผมสนุกบ้างไหมเป็นอย่างนี้ล่ะ
จะให้ผมเป็นให้ได้อะตัวนั้นอะพี่ตอนที่ด่าผมอะจะให้ผมเป็นตัวนี้ตัวนั้นอะพี่อยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ยพี่มันเหม่ออย่างนี้มันได้เหรอพี่
ฝากสารหน่อยไปถึงอะสมาชิกอะคนที่เกี่ยวข้องอะ
ฝากสารถึงไอ้ติ๋ม
อาจจะไม่อยู่ไงคนนี้อาจจะไม่อยู่ไม่อยู่ในเหตุการณ์ไง
โอเคโอเคโอเค
แต่เราฝากสารไว้
โดยเฉพาะไอ้ติไอ้ติ๋มเลยนะ
ใช่เน้นไปดิเน้นไปดิ
อยากอยากจบก็มาขอจบติ๋มเอ้ยไม่ใช่หนีหนีไปไหนสองวันแล้วนะติ๋ม
มันได้ยินเสียงเอบีบี
รีหูรีหู
ได้ยินปะฮัลโหล
พูดดิเพื่อน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ดิ เออได้ยินละ
คน
ไม่ใช่ท้าเขาแล้วหนีอย่างนี้นะสี่สองป้าติ๋มสี่สองป้า
เออคนรอมันท้อเป็นนะเนี่ย เออคนรอมันท้อเป็นนะเนี่ย
อันนั้นนะผู้เกี่ยวข้องหลักเลย
<laughs> มาน้อยมาเล่นให้กันน้อยอ่ะได้ไหมล่ะโอ้
มันยังไงเนี่ยพี่มัน
มันเป็นยังไงอะฮะสองวันนี่
เออมันยังไงเอออาการมันเป็นยังไงเนี่ย
แล้วบอกอย่าไม่จะบอกไอ้บอกอะไรตีผมวันสองวันไม่ตีนะตีเป็นแบบตีเรื่อยๆไม่ใช่หรอ
ใช่เขาบอกไม่ได้เล่นกับมึงแค่สองวันนะเล่นกับมึงตลอดอ่ะ
ช่วยกันน้อยได้ไหมล่ะอ่ะช่วยตามเพื่อนมาน้อย
คนละครึ่งทางเนี่ยพี่ผมรอนานแล้วเนี่ย
นี่ผมมารอนี่ไอ้วิลลี่นี่มันมารอตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย
เมื่อวานผมมายืนแลนพี่ทั้งวันอะมันยังไงเนี่ยพี่ฮะ
โอ้ แล้วสมมติว่าแก๊งอื่นทำพี่อย่างเงี้ย
พี่จะพี่จะจบก็เออพี่จะจบพี่ก็มาขอจบไม่ใช่พี่หนีอย่างนี้พี่มันไม่ได้
เพราะผมไม่ได้มีอะไรกับพี่หรอก
พี่สี่สองอ่ะพี่สี่สองอ่ะ
มีแค่สองแค่สองตัว เฮียนั่นแหละ
เออ
ก็พี่สี่สองอ่ะ
สี่สองป้าสี่สองป้ามึงลงมาดิมึงลงมาดิสี่สองป้า
<laughs> เดี๋ยวไปหานี่เดี๋ยวาพี่กันจอมพลังเดี๋ยวตามหาคนหายเลย
เออโดนนะ
วางจักหน่อยบ่นะช่วยโทรหาแน่เด้อเฮียโหพี่ก็ไม่เอาผมอีกเนาะ
<laughs>
เออดีหน้ามึงเก๋อะเพื่อนรองเท้า
มันก็แก่ แก่กันหมดอะตรงเนี้ยไม่เห็นใคร
มันไม่น่าหายละ
มันสักคน
หายถอดทีเดียวหายเลยเนี่ย หายแล้วทีเดียว
เนี่ยพี่ผมเอากระติกข้าวมาเนี่ยผมอยากโดนจิ้มอะ บอกติ่มมาจิ้มผมหน่อยดิ
เอออะไร
เห็นบอกจะจิ้มอะจิ้มน้อย
ทำไม
โห
เออมึงรอกูก่อนอยู่
คุยใครอะโอ้คุยใครอะ
เอ เอฟ เค รูมหนึ่ง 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 มึงโง่จังว่ามึงรอนั่นแหละมึงโง่จังอ่ะ
เมื่อไหร่ติ่มจะมาเนี่ย พี่ แล้วให้ผมทำไงเนี่ยพี่พี่ปล่อยผมเหงาเลยเนี่ย
เออ
มันทำไงได้เนี่ยมันผมจะไปยังไงเนี่ย มันยังไงต่อเนี่ยพี่ ทำไงได้เนี่ยพี่ ทำอะไรได้มั่งเนี่ย
ใจเย็นนะครับ แบนด้วยนะครับแบนด้วยนะ ผมอะจะกั้นหายใจจนกว่าพวกพี่จะเข้าเมืองอะ
เฮ้ย
ก็รอดูว่าผมจะตายก่อนหรือเปล่า
กันแล้วนะ
เดี๋ยวนะผมดูก่อน วางจักหน่อยบ่นะ ช่วยมาแน่เด้อ
ไปยังพี่ โอ้ย จะเจอเขาได้ยังไงวะ
มันไม่เข้าไม่อะไรเข้ามั้งมีแต่คนได้เข้ามา
บุ๊ก
อืม ไม่รู้อ่ะ ไอ้ไข่มันเข้ามาไม่ได้อ่ะพี่โท
มันบอกว่าไปช่วยผมหน่อยผมโดนอะไรอยู่ก็ไม่รู้เขาลุมสกรรมอะไรผมอยู่มันบอก
สกรรมอะไรมันวะ
มันโทรมาสองรอบแล้วอ่ะ พี่ก็บอกว่าอยู่ เอ เอฟ เค รูมหนึ่งแล้วก็บอกมาช่วยหน่อยอ่ะ
พี่ก็ปล่อยโสกันเกินโหทำร้ายกันเกินอันเนี้ย ผมจะอยู่ยังไงถ้าพี่ไม่มาผมจะอยู่ยังไง อืม
ทำไงได้เนี่ยทีเนี้ย แย่ละ
ตอนพี่อยากด่าผมก็พี่ผมขับไปหาพี่ให้พี่ด่าเลยนะพี่จำไม่ได้ตอนพี่มีความสุขกันอะพี่ลุมด่าผมอะ
พี่จะให้ผมเป็นให้ได้อะตัวนั้นอะ
ใช่ เด็กเด็กกระโปรงเด็กกระแบ๊อะไรนั่นแหละพี่ผมเป็นหมดแล้วแหละ
พี่จะให้ผมเป็นให้ได้เลยอะ
ผมจะร้องนะพี่ผมจะร้องนะเอาเงี้ยเอาง่ายๆผมจะร้องนะ
ตาคอนะพี่ ยังไงเนี่ยมันยังไงเนี่ย
เอายืนคุยกับเขามาสิบนาทีแล้วนะตอนเนี้ย
ตายได้ตายแล้วอ่ะ
นี่กูกด E เพื่อไม่ให้หารถแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ
เอ้าได้เหรอ
เออ
ยังไงนะมันเป็นยังไงนะมันเป็นยังไงฮะคือพี่จะมาตอนผมไปว่างั้น คือพี่ไม่อยากเล่นกับผมพี่ก็เดินมาบอกแค่นั้นเอง
เออ
โห
เฮ้ย เอ เอฟ เค นี้เขาก็ยังได้ยินเราใช่ปะ
ได้ยินดิ
โอเคพี่มันยังไงเนี่ย
บังบังซุปปะเนี่ย บัง แล้วสมมุติว่าเราไปแบบไปไปคุยจบเลยได้ปะถ้าเขาไม่เข้ามาสองวันแล้วเนี่ย
เออ ได้ปะ
สองวันแล้วนะ
ลองไปวะล่ะ
เออลองไปดิ
สองวันแล้วนะเมื่อวานก็
เออ
ก็
ไม่มานะ
ลองไป
วางจักหน่อยบ่นะ ช่วยโทรหาแหน่เด้อ
ขายรถเต็มอยู่กับเขาไปก่อน
โอ้ยพี่โอ้ยพี่ ช่วยกูด้วย
สาวต้องการตัวนายใคร
ตามเป็นสิบเลย
สาวต้องการตัวนายเพื่อน
ใครจะไปไหนเนี่ย
โอ
โอ้โห
เออ
้
ไปไป
จั ดฮอตจัดอะ
เพื่อนเราชอบเนี่ย
ใคร